สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I Like Cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม BlackDesert นะครับ เอาละครับ ในวันนี้ครับ ก็ ผมจะพาไปรู้จักกับสมุดเล่มหนึ่งนะครับ ที่มีความสามารถในเรื่องของการเพิ่ม เอ่อ ค่าประสบการณ์ทักษะ เพิ่มค่ากำลัง เพิ่มค่าคะแนนสมทบนะครับ เวลาทำ quest ซึ่งรูปแบบมันจะคล้ายๆกับเซเลคานนะครับ เซนกาเซเลคานตัวนี้นะ ที่ว่าเพิ่มอัตราการ drop เงิน for guild ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เอ่อ ค่าประสบการณ์ต่อสู้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรางวัลจากการทำ quest อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระยะทางในการพูดอะไรเงี้ย มันจะเป็นเล่มประมาณนี้ ซึ่งหนังสือเล่มนั้นก็คือหนังสือตัวนี้นะครับ คาพาร์ทหนังสือเรืองแสงและเงานะ โดยหนังสือตัวนี้นะครับ จะได้รับเนี่ยจากการที่คุณกดเรียกผู้ดำขึ้นมานะ แล้วก็กดไปที่ตัว A นะครับ มันจะมี quest ตัวหนึ่งที่เขียนอย่างนี้นะครับ ว่าคาพาร์ทนำหน้า แล้วก็จะเป็น เอ่อ แสงและเงาเขียนอยู่ตรงนั้น คุณสามารถรับ quest จากตรงนั้นได้นะครับหลังจากนั้นคุณจะได้สมุดเล่มนี้มานะ คุณจะได้สมุดเล่มนี้มาแล้ว เมื่อคุณได้สมุดเล่มนี้มานะครับ สิ่งต่อมานะ สิ่งต่อมาที่คุณต้องทำนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลย เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูว่าเราจะไปทำอะไรยังไงกันได้บ้างนะครับ ไป ไปดูกันเลย เอาละครับ หลังจากเราได้รับหนังสือมาแล้วใช่ไหม ให้เรากดเรียกผู้ดำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดรับ quest ตัวนี้มานะ เป็นชีวิตของแสงและเงานะครับ อ่า หากบอกว่าเป็นไปตามที่เขียนไว้ในบันทึกของคาพาสแล้วเราก็ในอนาคตก็คงมีเรื่องราวสนุกมากมายเกิดขึ้น ตื่นเต้นล่วงหน้าขนาดนี้จะนิ่งเฉยได้อย่างไร ว่าแต่นะหนังสือที่เจ้าพวกคาพาสนั้นเขียนขึ้นมาน่ะ เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเหมือนคราวที่แล้วเลยนะ ถ้าไปหาอารุสตินจะรู้อะไรมากขึ้น อ่ะ นะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ให้เรามาหาอารุสตินนะครับ ที่เวเลียนี่ เราก็มาหาอารุสตินที่เวเลีย ปั๊บ อ่ะคุยผิด <laughs> โอ้ นี่เป็นบันทึกที่เคยแสดงให้ข้าดูเมื่อแต่ก่อนหรือเปล่า ดูเหมือนมันจะต่างออกไปจากตอนนั้นนะ ดูมีพลังที่ไม่รู้จักพวยพุ่งออกมาด้วย หินคาพาสน่าจะคุมพลังนั้นได้ อ่า นะครับ เขาบอกว่าหินคาพาสน่าจะคุมพลังนั้นได้ หลังจากเราคุยกับรูตินเสร็จใช่ไหมครับ เราก็กดรับ quest นี่เลย เห็นไหม บันทึกของคาพาสนะครับ พลังลึกลับตรงนี้นะ ป๊าบก็บอกดูจากหนังสือที่มีปฏิกิริยารุนแรงเช่นนี้แล้ว เขาน่าจะใช้หินที่สร้างขึ้นมาด้วยตนเอง แล้วทำให้พลังที่แท้จริงที่ถูกซ่อนไว้ในบันทึกปลดปล่อยออกมา จงไปหาบันทึกนั่น และหินคาพาสจำนวนสิบอันมาให้ข้าที นะครับ แล้วก็จะมี item สามอัน นี่แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาว่ากันว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็คือให้เราไปหาหินคาพาร์ตนะครับสิบอัน เขาก็ให้เราไปหาหินคาพาร์ตใช่ไหมเราก็ไปหาหินคาพาร์ตมาครับ จากนั้นกด W นะ แล้วก็ส่งมอบหินคาพาร์ตให้กับอารุสตินนะครับ เจ้านำหินคาพาร์ตทั้งหมดมาแล้วนี่ บัดนี้ข้าจะมอบหนังสือโบราณให้กับเจ้า อ่ะ หลังจากเราให้หินคาพาร์ตแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าเขาจะมอบบันทึกบันทึกให้เรา แต่เราก็ต้องส่งหนังสือให้เขาก่อนนะครับ เราก็กดส่งหนังสือให้เขาปั๊บ นี่ อืม หนังสือโบราณกำลังมีปฏิกิริยาอย่างรุนแรง อาจจะลองสกัดพลังจากหินคาพาร์ตและทำการถ่ายโอนดู ปึ๊บ แล้วก็เสร็จเสียทีถ้วยของท่าน หากทนกับพลังนั้นได้ และยอมรับพลังนั้นมา อาจจะแข็งแกร่งขึ้น หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของท่านแล้วล่ะ อ่า นะครับ เราก็มีหนังสือสามเล่มนะ กดรับไม่ต้องเลือกนะครับ เรากดเลยไม่ได้เห็นป่ะ กด R ไม่ได้ เราต้องเลือกนะครับ เล่มหนึ่งเป็นหนังสือเรื่องการทำลายนะ เล่มนี้ถ้าเราติดตัวไว้เราจะได้ปริมาณการได้รับค่าประสบการณ์ทักษะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาไปฟาร์มมอน เวลาไปทำอะไรเงี้ย เราจะได้ค่าประสบการณ์ทักษะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เล่มที่สองจะเป็นเรื่องของธรรมชาติ จะเป็นการเพิ่มค่าประสบการณ์ชีวิตนะ สำหรับเล่มนี้จะเป็นการเพิ่มค่าประสบการณ์ชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ และเล่มที่สามนะครับ เป็นหนังสือเรื่องเกียรติภูมิ อันนี้จะได้ค่าประสบการณ์คะแนนสมทบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า นะครับ ตัวนี้จะได้ค่าประสบการณ์คะแนนสมทบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าได้จากอะไรนะ แต่ว่าเขาก็บอกอยู่ เห็นไหม เห็นดอกจันไหม สามารถรับได้เฉพาะผลเพิ่มค่าประสบการณ์คะแนนสมทบที่ได้รับจาก quest นะครับ พวกนี้ไม่เขียนนะ เห็นไหม ถ้าทิ้งไอเทมนี้จะไม่สามารถรับได้อีกเนี่ย เห็นไหม ไม่มี ไม่มีระบุนะครับ มีเพียงอันนี้ระบุไว้ นั่นหมายความว่าใครที่กำลังเก็บเรื่องของค่าคะแนนสมทบ ถ้าเอาเล่มนี้ไปนะ จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มคะแนนสมทบอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าดีมากเลยนะ ถือว่าดีมากเลยนะ เพราะว่าคะแนนสมทบเนี่ย จาก จากมันได้น้อยๆใช่ไหม บางทีมันได้น้อยใช่ไหม พอคุณได้มาเพิ่มอย่างเงี้ยครับ มันก็บวกเข้าไปอีกเนาะ มันอาจจะไม่ได้เยอะเวอร์วัง แต่ก็อย่างน้อยก็ถือว่าดีนะครับ เอามาเป็นตัวทำเรื่องของค่าคะแนนสมทบได้ที่ดีมากขึ้นนะครับ เรากด ผมกดอันนี้ อ่ะ ผมเอาอันนี้ สมมุติผมเอาอันนี้ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้หนังสือเกียรติภูมิมาแล้ว ทีนี้ ทีนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะ ถ้าเรา อ่า เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้หนังสือมาแล้ว นี่ เราก็กดใส่หนังสือ หนังสือก็จะอยู่ในนี้ครับ แล้วเราไปทำ quest ที่ได้ค่าประสบการณ์คะแนนสมทบ คะแนนสมทบมันก็จะวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆ นะ คะแนนสมทบมันก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะขึ้นนะครับ กว่าคนที่ไม่มีนะ คล้ายๆกับอันนี้นะครับ หลักการคล้ายๆกับอันนี้ที่ว่าพอเรามีหนังสือปัญญา เซกาแล้วเนี่ย ค่าประสบการณ์ต่อสู้นะครับ ค่าประสบการณ์ต่อสู้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นรางวัลที่ได้จาก quest นะครับ ผมได้ทำคลิปไปแล้วว่า เอ่อสำหรับเวล ห้าสิบเก้า ขึ้น หกสิบ หกสิบเอ็ด อะไรเงี้ยนะครับ จาก หกสิบ ไป หกสิบเอ็ด เนี่ย ถ้ามีหนังสือปัญญาเซเลคานะครับ แล้ววิ่ง quest ตามที่ผมวิ่งนะ จะ ขึ้น หกสิบเอ็ด ได้เร็วมากนะ ขึ้น หกสิบเอ็ด ขึ้น หกสิบ ได้เร็วมาก ไม่นาน ไม่นานเลยจริงๆนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียววิ่ง quest ปุ๊บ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  ยังไง หกสิบ หกสิบเอ็ด ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพียงแค่มีอันนี้นะ แต่ว่าพอเลเวลมันสูงขึ้นพอ หกสิบเอ็ด ไป หกสิบสอง เนี่ย อ่า อาจจะเสียเวลาและอาจจะช้าแล้วนะครับ ต้องเก็บเวลต้องอะไรเองนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนทีนี้ถ้าเราบอกว่า อุ๊ย ผม ผมแลกมาแล้วอ่ะ ผมไม่ได้ทำสมทบแล้วอ่ะ ผมอยากไปฟาร์มอ่ะ ผมแบบสายฟาร์มเงี้ย ผมอยากได้หนังสือที่มันเป็นเรื่องของทักษะนะคะแนนไปบวกทักษะนะครับ ทำ ทำใหม่ได้ไหมนะ ต้องบอกว่าทำได้นะครับ มาคุยกับอารุสตินเนาะ แล้วก็รับ quest กับเขา นะ แต่ว่า เนี่ยเห็นป่ะว่าไม่มี quest ให้ทำใช่ไหมครับ เพราะว่าผมใส่หนังสืออยู่ในตัว คุณต้องถอดหนังสือออกมาก่อนนะ ถอดหนังสือมาใส่ในช่องธรรมดานะครับ แล้วกดรับ quest กับเขาจะมี quest ขึ้นมาครับว่าเป็นซ้ำบันทึกของคาพาร์ทพลังลึกลับนะ นี่เขาบอกว่าเออเห็นได้ชัดเลยมีพลังเหมือนเดิม บทเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รับคุยเหมือนเดิม จากนั้นส่งของเหมือนเดิม ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เอาหินคาพาร์ทมาให้เขา เอาสมุดให้เขา แล้วก็รับกลับมาใหม่นะ ก็รับกลับมาใหม่เป็นเล่มที่เราอยากจะได้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถส่งคืนอลูสตินได้นะ สามารถส่งคืนอลูสตินได้เพื่อเปลี่ยนเล่มนะครับ เพื่อเปลี่ยนเล่ม ก็ขึ้นอยู่กับแนวทางของแต่ละคนนะ อย่างผมเนี่ย ผมกำลังกะว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มเก็บค่าคะแนนสมทบนะครับ หาจังหวะไปทำ quest แต่ว่าเดี๋ยวจะให้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวทำเนาะ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวทำตัวนี้เอามาเล่นฟาร์มมอนฟาร์มอะไรไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ โอเค ยังไงก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครมีอะไรอยากอัปเดตก็อัปเดตเข้ามาได้เลยตรงนี้นะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามาดูนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า